สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมล ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลซึ่งเป็นข้อความและเนื้อหาในคลิปดังนี้ครับ ขออย่างเดียวอย่ามาซ้ำเติมหัวใจคนที่มันพังไปแล้วรอบหนึ่ง เขาต้องการการเยียวยาเขาต้องการยารักษาเขาไม่ได้ต้องการยาพิษซ้ำสองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อยากให้พี่น้องทนายที่จะมารับงานของลุงพล ขอให้ตระหนักเรื่องนี้ด้วยว่าลุงพลเขารอความหวังลุงพลเขารอความช่วยเหลือลุงพลเขารอคนที่จะสามารถนำพาเขาไปตลอดรอดฝั่ง อย่ามาทิ้งครึ่งๆกลางๆอันนี้ไม่ได้พูดเหน็บแนมใครนะครับ ที่มุกดาหารมีไหมมีครับ มีเยอะแยะทนายที่มีฝีมือเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทนายโซเชียลทนาย YouTube ก็ได้ทนายที่เป็นทนายมืออาชีพจริงๆน่ะสกลนครก็มีมุกดาหารก็มีทุกจังหวัดมีหมดมีคนเก่งหมดเพราะฉะนั้นท่านจะต้องไม่สิ้นหวังลุงพลต้องไม่สิ้นหวังลุงพลต้องมีความหวังอย่าทอดอาลัยผม ไม่เชื่อหรอกครับทนายในประเทศนี้มีนับแสนๆคน จะไม่มีคนมาทำอันนี้น่ะพูดให้ทุกคนได้ฟังไว้ก่อน ส่วนการจะมี Dream Team หรือไม่นั้น บางทีมันก็อยู่ที่ทนายตัวหลัก เขาต้องการผู้ช่วยหรือไม่ การเป็นผู้ช่วยทนายที่เป็นตัวหลักเขาสามารถที่จะแต่งตั้งได้ครับ คุณจำได้ไหมพี่รัชพลบอกว่า เมื่อหัวหน้าถอนตัว ผมก็ต้องถอนตัวพี่รัชพลบอกว่าใจจริงนั้นเสียใจมากที่ถอนตัวจากคดีนี้ ผมได้ยินบทสัมภาษณ์แกอยู่นะแต่ในเมื่อหัวหน้าทีมถอนตัวเขาก็ต้องถอนตัวแบบไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาแก้ตัวอะไรมากมาย เมื่อหัวหน้าทีม ไปคนที่เป็นลูกทีมก็ต้องไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ให้ทุกท่านรอฟังลุงพลป้าแต๋นผมย้ำเสมอความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รักคนที่เขาไม่รักเรา ในวัยรุ่นถ้าชายใดไปตกหลุมรักหญิง มักจะหัวปักหัวปรำแทบเป็นแทบตายถ้าเขาไม่รักตอบ แต่เวลาผ่านไปจนอายุมากขึ้นประสบการณ์ในการผิดหวังบ่อยครั้ง จนชินชา บางครั้ง หวนทวนไปถึงรักแรกกลับนึกดีใจที่ไม่ได้เป็นเนื้อคู่กันเพราะปัจจุบันมันจะฟ้องอดีต การที่ลุงผิดหวังจากทนายหลายท่าน เป็นเรื่องปกติของ การว่าจ้างทนายวันนี้เมื่อปัญหาทนายจบไปแต่ปัญหาใหญ่ที่ตามมาคือทนายที่จะมาทำคดีให้ลุงควรเป็นทนายแบบไหน ลุงจะเลือกเองหรือใครช่วยเลือก ใครจะเป็นคนออกค่าจ้างทนาย ลุง หรือ คนหาทนายเอาเงินมาจากไหนจำนวนเท่าใดเพราะของฟรีไม่มีในโลกฟรีตอนแรกแต่อาจ ถูกตอดในตอนหลังเพราะทนายต้องกินต้องใช้ ไม่มีทนายคนไหนเอาเงินส่วนตัวมาทำคดี ให้แน่นอนดังนั้น ควรตกลงเรื่องการว่าจ้างให้แน่ชัด จำนวนเงิน จำนวนการแบ่งจ่ายจำนวนทนายที่เข้ามาทำคดี ถ้าทุกอย่างตกลงชัดเจนมีหนังสือทนาย ก็เบี้ยวไม่ได้เพราะ อาจถูกร้องเรียนถอนใบอนุญาตทนายความได้ ค่อยๆคิดให้ดี ฟังหลายๆฝ่ายอย่าฟังคนใกล้ตัวมากเกินไป อย่าฟังคนที่หวานเกินไป อย่าฟังคนที่บังคับเกินไป แต่ถ้ามีครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ที่นับถือให้คำปรึกษาก่อนตัดสินใจ ไม่มีบทเรียนเรื่องทนายเป็นครั้งที่3อีกแล้วคราวนี้พลาดแล้วพลาดเลย ว่างๆจะเขียนให้ลึกวันที่ 11 พฤษภาคม 63 บริเวณบ้านสามหลังแท้จริงเกิดอะไรขึ้น หนังเรื่องนี้ยาวแต่จริงแล้วสั้นนิดเดียว ถ้าถอดสมการออกลุงรอดแน่นอนทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับสุดท้ายเรื่องทนายเรื่องนายชัยพลก็แค่เหยื่อของพวกบ้าน้ำลายที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้สังคมเลยและไม่รู้จักทนายอาชีพเลย แต่อาศัยสถานการณ์มาสร้างคอนเทนต์ สร้างชื่อเสียงจอมปลอม ด่าว่ากระทบกระเทียบ จนวงการทนายในยุคนี้ต้องหม่นหมอง เสื่อมเสียศักดิ์ศรีไม่มีความเป็นตัวของตัวเองมีการแบ่งเป็นทนายชื่อดังชื่อไม่ดังทนายส่วนกลางทนายภูธรเขาเรียนมาเหมือนกันแค่อยู่ต่างที่กันผมอยากถามทนายทั่วประเทศไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังว่าพวกเราจะเป็นกันแบบนี้ ตามน้ำลายของพวกบ้าๆหรือ สรุปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่ใช่ทนายเลยและที่สำคัญเพราะพิษสงของโซเชียลต่างๆ ทนายที่ด่าดูถูกวิชาชีพ ตนเองก็คือคนที่ถมน้ำลายรดฟ้าสุดท้าย น้ำลายสิ่งเน่าเหม็นก็กลับมาหาตนเองเหมือนคนที่ดูถูกตนเองตลอดชีวิตการเป็นทนาย ทนายดังคนไหนทำคดีไม่เคยแพ้บ้างยกมือขึ้น มันมีแพ้มีชนะ ขึ้นกับพยานหลักฐาน คุณธรรมของทนายและกึ๋นสิ่งที่เกิดขึ้นดังไม่ดังออกสื่อบ่อยๆสรุปเก่งแต่มีคุณธรรมไหม มันน่าเคารพที่ไหนกันผมว่าน่าขำที่สุดและน่าสมเพชมากจริงไหมพี่น้องทนายทุกท่าน ทนายนะจ๊ะไม่ใช่เทวดาปลอ ด้วยความเคารพในวิชาชีพและทนายพี่น้อง ทุกๆท่าน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า ทนายสมเกียรติพูดถูกค่ะจะเป็นทนายในกรุงหรือบ้านนอกก็เรียนนิติมาเหมือนกันอย่าไปตามแรงกดดันเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าเพิ่งเคยเห็นคนที่เป็นลูกความต้องคลานเข้าไปหาเหมือนขอทานให้ทนายทำคดีให้บอกตามตรงนะคะเสื่อมมากแฮชแท็ก คนเหมือนกันอย่าแยกชนชั้นถัดมานะครับบอกว่าสมชื่อค่ะชื่นชอบค่ะ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ ความหมายให้ใจของทนายอนันต์ชัยคำว่าให้ใจของทุกคนแตกต่างกันไป ไม่มีใครรู้ว่าจะให้ใจคนแต่ละคนแบบใดวิธีใด บางคนให้กล้วยแขกเราชิ้นเดียวเราก็ซาบซึ้ง ให้น้ำจอกเดียวเราก็ชื่นใจ เดินผ่านทักทายกันเราก็รู้สึกดีสมัยโบราณนักรบขี่ม้าไปที่กระต๊อบหลังหนึ่ง ด้วยความกระหายน้ำ มีหญิงสาว ตักน้ำใส่จอก ยื่นให้ นักรบซึ้งใจมากต่อมา ก็มาขอหญิงแต่งงานเพราะน้ำใจ ให้ใจของทนายมีความหมายอย่างไร ไม่มีใครทราบ FC ลุงหลายแสนคนนักข่าวคนใกล้ตัวทนายรวมทั้งคนทั้งประเทศไม่มีใครรู้ความหมายคนที่ทราบมีอยู่คนเดียวคือทนายอนันต์ชัย ที่บอกความหมายให้ใจนี้ ว่าลุงไม่เอ่ยชื่อทนายฟังดูแปลกมากที่ทนายไม่รับเพราะไม่พูดชื่อทนาย ลุงตั้งใจเงียบไม่เอ่ยชื่อทนายก็เพราะให้เกียรติทนายรอฟังแถลง ถ้าลุงเอ่ยชื่อว่าติดต่อทนายลุงก็ผิดอีก ที่เอาชื่อทนายมาขาย สรุป ลุงนิ่งหรือพูดและทำอะไรก็ผิดหมดอย่างที่ลุงพูดจริงๆคำว่าค่าทนายขอถามว่าก่อนหาทนายมีใครบ้าง ไหมไม่ตระเตรียมเงินไว้จ่ายค่าทนาย FC ลุงรวมทั้งลุงป้าเร่งขายของเพื่อเตรียมเงินก็ผิดหรือทนายอนันต์ชัย ใครเขาจะรู้ว่าทนายจะทำฟรีถ้าทนายไม่บอก ทนายทำฟรีก็เป็นน้ำใจของท่าน ซึ่งท่านรู้อยู่แก่ใจตัวเอง การเตรียมเงิน คือการดูถูกทนายอย่างนั้นหรือ ถามว่าทนายพูดแบบนี้ได้อย่างไรทนายเอาความหมายในใจของตนเองมาตัดสินบอกว่าคนอื่นทำไม่ถูกได้ด้วยหรือทนายไม่รับทำคดีลุงป้าโดยไม่ได้ทำอะไรผิด ต่อทนายเลย เอาความในใจมาบอกคนอื่น ทำไม่ถูกใจ ลุงขอความยุติธรรมโดยให้ทนายช่วย นี่ก็คือน้ำใจที่มอบให้ทนายแล้ว ขอให้ทนายเห็นใจ คนบ้านนอกกกอกซึ่ง เรียนน้อยจะให้ลุง นึกคิดถึงคำว่าให้ใจของทนายซึ่งเรียนสูงได้อย่างไรครับ เพื่อนกรุณาคอมเมนต์ด้วยเหตุผล อย่าต่อว่าทนายรุนแรงสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ